เรามารู้จักวิธีการเริ่มต้นการเป็นสตาร์ทอัพแบบ Lean Startup กันนะคะ ถ้าไปพูดถึงเรื่อง Lean เนี่ยยุคเก่าก่อนในเรื่องของการผลิต ซึ่งเขาก็ยังทำอยู่ในปัจจุบัน เราก็รู้จักคำนี้จากโตโยต้านะคะ ที่มีการผลิตที่ใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม คือไม่มีเหลือทิ้ง ไม่ใช้ทิ้งขว้างแล้วก็ไม่ใช้ระยะเวลาเกินควร อันนั้นคือเป็นแนวคิดดั้งเดิมของคำว่า Lean วันนี้ Lean กลับมาใช้ใน Lean Startup นะคะกระบวนการการสร้าง Startup ในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเรากำลังพูดถึงกระบวนการที่มองจากลูกค้าเป็นตัวตั้งก่อน มองว่าเขามีความต้องการอย่างไร ลูกค้ามี pain point อะไรในชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นเป็นสินค้าหรือบริการที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน แต่เกิดจากการสังเกต ดังนั้นเนี่ยมันสำคัญมากที่ว่าเรากำลังลงทุนในขณะที่มีทรัพยากรจำกัด มีเงินทุนที่จำกัด เพราะฉะนั้นการใช้ทุกอย่างเนี่ยจะต้อง make sure ว่าเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้ผลดีจริง ๆ นั่นก็มีมาเป็นกระบวนการของ Lean Startup ที่เป็นกระบวนการที่ใช้ได้ทั่วโลกนะคะ แล้วก็ใช้ได้ในทุกโอกาสเลย นั่นก็คือ build measure แล้วก็ learn ค่ะ build ก็คือการสร้างการออกแบบสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องสร้างให้เสร็จครบ 100% ถึง launch ได้ เมื่อเราสร้างไปในระดับหนึ่งหรือระยะหนึ่งเนี่ย เราก็มาส่วนเนี่ยที่ 2 ก็คือ measure คือการวัดถึงความสำเร็จ การวัดความพึงพอใจของลูกค้า จากนั้นเมื่อเราวัดแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามีจุดดีหรือจุดด้อยอย่างไร ก็มาถึง step ที่ 3 ก็คือ learn ก็คือเรียนรู้ค่ะ เราควรจะมีการปรับแก้สินค้าและบริการของเรานั้นอย่างไร แล้วจากนั้นมันก็จะมาครบ loop อีกครั้งหนึ่งก็คือ build อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะจะเห็นว่า build measure and learn เนี่ยไม่ใช่เป็น step แค่ 1 2 3 แต่ว่าเป็นวงจรที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีขึ้นตามกาลเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีคำหนึ่งที่เข้ามามีความสำคัญ นั่นก็คือคำย่อที่ว่า MVP ซึ่งย่อมาจาก Minimum Viable Product ค่ะ การสร้างแต่ละครั้งอย่างที่เรียนให้ทราบ เราไม่จำเป็นต้องสร้างในสินค้าที่สมบูรณ์แบบ 100% จาก lab test มาถึงลูกค้า เราไม่ได้ใช้กระบวนการแบบนั้น เราสร้างในสินค้าที่สามารถที่จะพอที่จะพร้อม launch ได้ แล้วสามารถเก็บข้อมูลความรู้สึกของลูกค้าได้ค่ะ MVP จึงมีความสำคัญในส่วนนั้นคือสร้างไปด้วยนะคะ build ไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยในวงจรเดียวกันค่ะ โดยสรุปนะคะ Lean Startup เป็นทั้งแนวคิดแล้วก็เป็นทั้งกระบวนการ ที่จะทำให้เรานั้นตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้เร็วขึ้น แล้วใช้ทรัพยากรน้อยลงค่ะ โดยผ่านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องของสินค้าและบริการของเราค่ะ